เอาละครับผมสวัสดีช่วงเวลานะครับสวัสดีครับมีคำถามที่คุณยามาลิซันดีนะ ผมก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมเรื่องเกี่ยวกับเลือกชื่อนะครับขอให้ทุกคนนะครับผมเรื่องชื่อนิดนึงนะครับ ไม่ต้องขอโทษกันนะครับผมสอบถามมาได้นะครับชิบะเกมมิ่งกับ GamingShiba ต่างกันยังไงนะครับมันต่างกันจริงๆนะฮะชิบะเกมนะครับผมก็คือตัวที่ Market Cap น้อยนะครับการซื้อขายน้อยนะแล้วก็อัตราความเสี่ยงก็เยอะนะครับผมให้ไป rate 9.5 นะครับผม ส่วน GamingShiba มี CertiK ออกมาก็จริงนะแต่ ผม ไม่อยากให้คุณรีบจนเกินไปนะครับผมเพราะว่าอย่างแรกคือตัว major มันไม่ผ่าน medium มันไม่ผ่านนะครับผมอะไรที่มันยังตรวจสอบได้ไม่ครบเนี่ย ความเสี่ยงเยอะนะ และอย่างหนึ่งมันก็มีตัว Skynet ที่จะเปิดดู 24 ชั่วโมงให้เราได้นะครับผมก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับตัวกระเป๋านะครับผมที่เราเข้าไปดูนะครับรายนี้เราเห็นว่ามีการเติบโตไหมไม่ได้ขึ้นมาเยอะขนาดนั้นนะครับผมแต่มี holder อยู่ 35,000 นะครับผม พูดถึงช่วงเวลาของกราฟนะครับผมที่เกิดขึ้นนะครับมีการ dump and pump ที่เห็นได้ชัดอยู่นะครับ ตลาดมีอันเดียวนะฮะซึ่งดูเหมือนว่าเป็นตลาดที่ค่อนข้างที่จะน้อยเกินไปที่จะเปรียบเทียบอะไรได้มากนะครับผม ปัญหาของชุมชนนะครับที่เกิดขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูในชุมชนนะ มีคน ติดตามอยู่ 60,000 กว่าคนนะผมถือว่าเยอะนะไม่ใช่น้อยนะครับผมแต่แน่นอนที่สุดที่ผมต้องย้ำเตือนเสมอนะครับผมว่าเราต้องดูให้ลึกลงไปนะครับผม คือไม่ต้องรีบขนาดที่ว่า เราเข้าไปแล้วเราแบบเฮ้ยเราต้องซื้อให้ได้เลยเราต้องรีบเข้าไปซื้อเลยไม่ใช่นะครับผมบางคนเข้าใจผิดนะความเสี่ยงของตัวนี้ค่อนข้างที่จะไม่เยอะขนาดนั้นนะครับผม สุลต่าน อย่างแรกเลยนะครับผม ตอนนี้เนี่ย ใน PooCoin นะครับ มีอัตราการถือครองเหรียญใน pool นะครับผมอยู่ที่ 700,000 นะครับผม9นะ แล้วก็มี Market Cap อยู่ที่ 10 ล้านนะครับผมถือว่าน้อยไหมผมมองว่ามันน้อยนะครับผม รูปแบบเกมนะครับผมเดี๋ยวนะผมเข้าไปใน Gaming Shiba หรือว่า Shiba Gaming วะ บางทีเวลาผมทำคลิปบางทีเอาจริงนะผมก็เบลอนะครับผมต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับผมจะพยายามทำ whitelist ออกมาอันนึงนะครับผมเดี๋ยวผมทำ playlist ออกมาอันนึงให้ ทำ playlist ออกมาอันนึงนะครับผมสามารถเข้าไปดูใน playlist เพิ่มเติมได้นะครับผมเดี๋ยวผมทำ playlist ใหม่ขึ้นมานะ เผื่อใครหาไม่เจอนะครับผมเข้ามาดูในตัวส่วนนี้ได้นะครับ เพราะว่ามันจะช่วยให้การหาได้ง่ายขึ้นนะครับผม ที่ผมเห็นนะครับผมมันคือ รูปแบบVirtual Dog นะครับผม คือเอาง่ายๆคือสัตว์เลี้ยงล้วนๆนะฮะ แต่ตัวเกมเนี่ยที่มันจะออกมาให้เราเห็นเนี่ย ผมมองว่า เวลานี้เขายังเป็นเกมแบบให้เราเล่นแบบเล็กๆน้อยๆอยู่ใน Telegram นะครับผมซึ่งคุณจะลองไปเล่นดูได้ก็ไม่มีปัญหาฮะมันไม่ได้มีอะไรที่เป็นปัญหาขนาดนั้นนะครับ แต่ก็มีรางวัลที่คุณชนะได้ไปด้วยนะฮะ ซึ่งส่วนนี้ก็ไม่ได้แบบเยอะแยะอะไรขนาดนั้นนะฮะ เอาจริงๆในส่วนของคำเตือนเขาก็เขียนไว้ชัดเจนนะครับผมว่าโปรเจกต์นี้อาจจะล้มเหลวก็ได้นะครับ White paper ที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมมองว่ามันเป็น อะไรที่ เรา ได้แต่อ่านความคาดการณ์อย่างเดียวนะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมบอกทุกครั้งนะครับว่ามันมีความเสี่ยงเยอะนะครับ ไม่ใช่ว่า เอ้ย มันบอกว่า new partner Certic Audit ที่จะผ่านExchange ที่จะเข้าไป Streaming Metaverse Vision Strategy Development ที่เกิดขึ้นอะไรพวกนี้เนี่ย โลก Metaverse รูปแบบการมองการไกลของเขาหรือกลยุทธ์ของเขาหรือการวางแผนของเขาเนี่ยในอนาคตเนี่ยมันน้อยไปอ่ะที่จะเอามาบอกว่ามันดีไม่ดีอ่ะผมต้องบอกทุกคนก่อนนะว่ามันมีความเสี่ยงนะครับผม อันนี้ผมกล้าให้ความเสี่ยงแบบเต็มเต็มสูบเลยนะ แต่แบบเราก็แบบลดหย่อนลงมาหน่อยนะฮะอาจจะแบบ สัก9ก็ได้นะ ซึ่งทำไมผมถึงให้ความเสี่ยงสัก9นะครับ เพราะว่าอย่างแรกเลยนะ มูลค่าการซื้อขายของเขายังไม่ถึงยังไม่แตะแบบ 5 ล้านนะครับผมมูลค่าตลาดเบ็ดเสร็จอยู่ที่ 17 ล้านดอลลาร์นะ ซึ่งถามว่าน้อยไหมน้อยนะครับผมแล้วก็มีช่วงเวลาของ pump and dump แบบแรงๆอยู่ช่วงหนึ่งนะครับผม ถามว่ามันจะไปถึงจุดที่มันแบบ all time high ที่มันจะเคยเกิดจะเกิดขึ้นได้ไหมนะครับ มองว่ามีโอกาสเป็นไปได้มีครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องควรระวังอย่างรุนแรงนะครับผมก็คือความเป็นไปได้นั้นเนี่ยมันอาจจะถูก rug pull ได้ง่ายๆนะครับ เพราะว่าเมื่อเราไปดูในส่วนของholder ที่ถือนะครับ13%หลักๆนะครับผมอยู่ที่คนคนหนึ่งนะครับผมซึ่งมันสามารถที่จะดึงกระเป๋าออกมาได้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับผมอันนี้เป็นความอันตรายอย่างหนึ่งนะที่จะเกิดขึ้นนะครับ แล้วเขามีการโยกย้ายกระเป๋าบางส่วนเหมือนกันนะครับผมยังไงก็ต้องระมัดระวังให้มากนะครับ ใน value ตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มีมูลค่านะครับ คือเมื่อคุณซื้อมาเนี่ย มันก็ไม่มีมูลค่าให้คุณสามารถที่จะจัดการมันได้แน่นอนนะฮะตรงส่วนนี้นะ แต่ ในความเสี่ยงของมันในเวลานี้ยังไม่มีใครที่ไป report scam ของเขานะครับผมแต่ เราต้องเข้าใจระบบของมันให้มากขึ้นนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีโอกาสมีความเสี่ยงไหมมีโอกาสที่เราจะเจอปัญหาไหมนะครับผมซึ่งเวลานี้ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรที่ร้ายแรงขนาดนั้นในเวลานี้นะครับในเวลานี้เท่านั้นนะครับ สำหรับใครที่จะเข้ามาลงทุนตัวนี้นะครับผมไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินนะผมจะให้ rate ความเสี่ยงไว้9 จุด 9ก็ได้เพราะว่ามันยังไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ ถามว่าทำไมมี CertiK แล้วถึงจะให้9นะครับผมอย่างแรกก็คือความชัดเจนของ paper ของมันไม่ชัดเจนขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็แน่นอนว่าทีมงานไม่ได้บ่งบอกตัวเองว่าเป็นใครนะครับผมถามว่ามีความคล้ายคลึงกับ Shiba inu ไหมที่ไม่มีทีมงานที่ไม่ได้บอกอะไรออกมาคือต้องเข้าใจอย่างนะครับว่า Shiba inu เนี่ยมีคนที่มาแสดงตัวตนนะว่าเอ้ยตัวของเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ เริ่มเข้ามาในส่วนอันนี้นะครับผม เพราะมี new list หรอ ถ้ามี new list จริงๆเหตุใดมันถึงไม่มีใน Coin Market Cap ยังไงก็ระวังไว้ก่อนฮะผมเน้นคำว่าระวังไว้ก่อนนะครับผมไม่อยากให้คุณเสี่ยงจนเกินไปนะ ถ้าคุณอยากจะเข้าไปร่วมนะครับผมในตัวเกมบางเกมนะครับผมที่ บางเกมที่มันมีความสามารถนะครับผมหรือบางเกมที่ เหมาะสมนะครับผมคุณก็พยายามศึกษาเพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็เช็ค ข่าวเป็นระยะระยะนะครับผมยังไงก็ระมัดระวังให้ดีนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ